จู นี่น้องทราย ญาติผมที่เคยเล่าให้ฟังไงว่าขายของออนไลน์เก่งๆอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อ๋อ จำได้ค่ะจำได้ แล้วไงต่อคะ
ก็ช่วงนี้อ่ะผมเห็นว่าคุณอ่ะอยากขายของออนไลน์ผมก็เลยพาน้องเขามา train ให้คุณ เพื่อคุณจะขายดีกับเขาบ้าง
อืม งั้นดีเลยค่ะ ฝากน้องทรายถ่ายทอดวิชาให้หน่อยนะคะ
ยินดีค่ะ
งั้นคุณดูดวิชาให้เต็มที่เลยนะ
ค่ะ
เราไปคุยกันที่โซฟากันดีไหมคะ
ได้ค่ะ
น้องทราย พี่ว่าน้องเลิกทำงานกลางคืนเถอะนะ พี่อยากเห็นน้องมีอนาคตที่ดีกว่านี้อ่ะ
หนูจะเลิกทำได้ไงคะพี่ แล้วหนูจะกินอะไรล่ะ
เขาขายของออนไลน์ไง น้องก็ทำอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
มันขายไม่ได้ตลอดนะคะ หนูต้องมีอาชีพเสริมสิ
เดี๋ยวพี่เลี้ยงดูน้องเองดีไหม
อืม จะดีเหรอคะ
ดีสิ เรามาสู้ขายของออนไลน์กัน จะได้อยู่ข้างๆกันตลอดไง พี่ห่างน้องไม่ได้เลยอ่ะ
หนูว่าไม่ดีมั้งคะ เดี๋ยวเมียพี่อ่ะจะมาตบหนูเอา ถ้าจะให้ดีอ่ะ พี่ต้องหย่ากับเมียพี่ก่อน
พี่รักทั้งคู่เลยอ่ะ อยากจะเลี้ยงดูทั้งสองเลยได้ไหม
หนูว่าไม่มีปัญหาหรอกค่ะ แต่เมียพี่นี่สิ เขาจะยอมเหรอ
เดี๋ยวพี่กลับไปคุยกับมันดูนะ เราจะได้อยู่ด้วยกันโอเคไหม
ค่ะ หนูจะรอคำตอบนะคะ
เฮ้ นั่นมันไอเอกผัวไอจูนี่ ทำไมถึงมาอยู่คอนโดนี้วะ สงสัยมันซื้อคอนโดให้เด็กมันแน่เลย เดี๋ยวกูถ่ายรูปไว้ ส่งให้จูดูดีกว่า
พี่
เอาจู อยู่บ้านด้วยเหรอ พอดีเลยวันนี้เนี่ยผมพาน้องทรายมาสอนขายของออนไลน์ให้คุณด้วยนะ
นี่คุณหยุดตอแหลได้แล้วนะ
ตอแหลอะไรอะ
เป่าเขาบอกฉันหมดแล้ว ว่าเห็นคุณสองคน เดินควงแขนกันเข้าคอนโดอย่างสนิทสนมกัน ไหนคุณลองอธิบายมาให้ฉันฟังเลยสิว่าความจริงมันเป็นยังไงกัน
ไหนๆก็ไหนๆละ ผมไม่มีอะไรปิดบังอีก ต่อจากนี้น้องทรายจะเป็นภรรยาของผมอีกคน
ไหนคุณบอกว่ามันเป็นญาติคุณไง แบบนี้ยังเรียกว่าญาติกันอยู่เหรอ ฮะ
จูเรามากอดเข่าคุยกันดีๆเถอะนะ ผมรักคุณ ผมแค่อยากมีน้องเขาอีกคนนึงก็แค่นั้นเอง ให้น้องเขามาอยู่บ้านเราเถอะนะ ไม่มีน้องทรายอ่ะผมไม่มีแรงทำงาน
นี่คุณเห็นฉันเป็นตัวอะไร เมียหลวงที่ไหนจะทนอยู่กับผู้หญิงคนอื่นได้ ก็มีแต่เมียน้อยอย่างพวกมันเนี่ยแหละที่ยอมทนทุกอย่างเนี่ย
จู ให้เกียรติน้องทรายด้วยนะ เขาไม่ใช่เมียน้อยเขาเป็นแบบคุณทุกอย่าง
ไม่ใช่เมียน้อย แบบนี้เขาเรียกกะหรี่แล้วแบบนี้เขาเรียกกะหรี่แล้วแหละ
ไอ้จู ถ้ามึงไม่ตกลงกูจะพังบ้านให้เละ แล้วกูจะไม่ไปทำงานหาเงินให้มึงใช้แม้แต่บาทเดียว ดูสิมึงจะเอาตังค์ที่ไหนมาใช้
ที่ผ่านมาฉันเคยพึ่งใครได้บ้าง ทั้งบ้านทั้งรถฉันก็เป็นคนผ่อนเอง
ได้ มึงจะเอางี้ใช่ไหม
หยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดเดี๋ยวนี้
หยุดเดี๋ยวนี้นะทั้งคู่เลย โอ๊ยกูรำคาญ มึงคิดว่ากูอยากได้ผัวมึงนักเหรออาชีพอย่างกูเนี่ยไม่เคยมีความรักให้กับใครกูแค่ต้องการเงินเท่านั้นแหละ
น้องทรายทำไมต้องพูดแบบนั้น
กูไม่อยากเสียเวลากับคนปัญญาอ่อนอย่างพวกมึง ถ้ามึงห่วงผัวมึงนักอ่ะมึงก็เอาโซล่ามันไว้ที่บ้านอย่าให้มันออกไปหาแดดนอกบ้าน
น้องทรายอย่าไปพี่อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีน้องเลยน้องทราย
อยู่ไม่ได้กันเหรออยู่ไม่ได้ก็ขนข้าวของหนีตามออกไป
จูอย่าไล่พี่เลยพี่รักจูพี่แค่สงสารน้องเขาอยากจะช่วยเหลือน้องเขาอยากดูการเติบโตของน้องเขาแค่นั้นเองจู จู
สมองมึงเนี่ยมีปัญหาใหญ่แล้วนะรีบไปโรงพยาบาลบ้า ตะกับป่วยๆของมึงแบบนี้เนี่ยหมอที่ไหนก็คงรักษาไม่หาย รีบใส่หอไปจากบ้านกูเลยนะเอาไป
จู จู น้องทราย ทราย ทรายทราย